นาทั้งหมดเราทำก็อยู่ที่ประมาณ200 ไร่เราก็ใช้อาโทนิกมาหมดเริ่มต้นเราก็ใช้มาตลอด อาโทนิกที่เราเคยรู้จักมาก็10 กว่าปีแล้วเพราะเซลล์แนะนำมาทีแรกเราไม่เชื่อเองนะพอลองได้มาทดลองแปลงหนึ่ง10 ไร่มันเห็นผลแตกต่างกันเลยกับที่ไม่ได้ใช้ คือเราใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะควบคุมแบบที่เราฉีดยาคุมส่วนมากก็ฉีดหนักมือบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็รู้สึกข้าวอานๆอ่ะมันก็ทำให้ชะงักแล้วเราฉีดด้วยอาโทนิกเนี่ยมันจะช่วยได้เพราะมันมีสายลายช่วยให้ข้าวไม่ชะงักเจริญเติบโตได้ดีและแตกกอได้ดีมาก มันเห็นได้ต้นข้าวเลยโดยธรรมชาติใช้กับไม่ใช้ไม่ใช้อ่ะมันจะเหลืองมันจะโตเหมือนกันแต่โตช้าแต่อาโทนิกเขียวเลยและโตและแตกสาขาเลย10 ไร่เนี่ยผมก็ไม่ต่ำกว่า10 เกวียน ได้แน่นอน อาโทนิกแท้จากญี่ปุ่นเยี่ยม